สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมจะมาให้ดูช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่ผมจะโดนแฮกซึ่งรหัสที่โดนแฮกเป็นรหัสที่คนดูให้กูมาก่อนที่ผมจะโดนแฮกอีกทีหนึง่งใครที่ดูดิปก,ก,กูก็คือจะรู้ว่ากูลงคลิปที่กูโดนแฮกไปรหัสหลักของกูแล้วก็มีคนดูใจดีมาให้รหัสผมเวยก็คือเขาไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยเสียใจว่ะกูก็โง่จริงปล่อยให้แม่งแฮกได้ไม่รู้ยังไงแต่บอกไว้เลยว่าอะไรวะผูไม่ได้จัดฉากเพื่อให้แม่งเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเว้ก็คือ กูบอกไว้ก่อนว่ากวกมาล่าค่าหัวเลนเลนเวแล้วอะไรวะแล้วกูก็โดนแฮกอะ่ะคือแบบไอ้เฮีย้ยเอยไอ้หนังหมายที่ไหนแม่งมาแฮกกูกว่าแม่งต้องมีแรงจูงใจแค้นกูเชี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละแม่งตามตั้งแต่รหัสหลักกูมายันรหัสที่คนดูให้กูอีชี้่แล้วกูก็โดนแฮกแบบโอ้ยอ้เฮีย้ยเออไม่ไม่พูดมาทําเพลงหรอกแต่ว่าผมจะให้ไปดูให้ให้มีความสุขกับการดูช่วงเวลาที่ผมล่าค่าห,หัวก่อนแล้วกันเออก่อนที่จะไปให้รู้กูโดนแฮก ให้ดูช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่กูได้ล่าค่าหัวเถอะไอ้อเฮียเอ้ยแม่งผมก็ขอโทษค,คนดูคนนั้นนะแล้เขามาดูคลิปนี้อยู่ไงพี่ก็ขอโทษเนียนะน้องรักเออแล้วก็ใครที่อยากดูไลฟ์กูดูในทิกตอกนะเว้ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทิกตอกไว้ให้ในใต้คลิปนี้โอเคเปล่าเออโอเคเยี่ยมกูดกูดช็อตแรกพี่เข้าเซิร์ฟมาก็เจอเลยเฮียแม่งพลาเป็นโดงเลยเอ้ยไม่ดีไม่เป็นโดงเท่าคลิปในทิกตอกที่กูลงไปหรอกเออไปตามดูกันด้วย นั่นแหละมาก็ตีแอดมินอย่างนี้ก็ข่าหัวอิ่มิมเลยครับน้องดักรอพวกตัวเล่นน้อยอันนี้โดนโดนโดนลุกลงนะเนี่ยดูง่ายจะตายแอดมินเกิดกลัวมาดักตีเขาเนี่ยอิ่มอิ่มเลยน้องหมื่นหนึ่งแล้วก็โดดหนีเลยโดดออกหนีเลยอันนี้กูก็มาดักรอด้านนอกนะรอเขาตีกันเสร็จเนี่ยเห็นตัวเล่นน้อยเขาโคตรเลือเลยเพิ่งมาดูตัวเองเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งด่าเป็นว่ากูแล้วกันมันก็ช่วงตีแอดมินอ่ะไอ้เี้ยได้อีกหมื่นอ่งอิ่มอิ่มเลยตัวเดิมแต่อิ่มอิ่ อันนี้ก็พาตัวเดิมเลยนะไม่รู้มันมาอะไรบ่อยเนี่ยเออแต่ก็มาบ่อยก็เสร็จกูอะพาเล็กด้วยอิ่มๆเลยครับน้องก็ได้ไปอีกตัวนะได้ 3- ามับสามมั้งหรือเปล่าวะเออน่าจะได้3ามับสามมนแหละเฮ้แต่ไม่พาเล็กแล้วมันแบบอยู่ค้างอะ่ะไม่ไล่ยากอยู่แต่ก็ไม่ได้ยากมากอะ่ะก็ไล่ไปไม่ได้นานมันจะมีตัวอื่นมาป่วนด้วยเนะนี่ยเนี่ยก็ไม่ยากครับดักอรอสกิลครับเนี่ยสกิลเอ็กมีอยู่ครับของหมุดโมจิดักลครับโด้ดงไอ้เฮียโดนกูไอ้เฮียเข้าหลามเมื่อกี้แล้วผมก็อัด ตามตามมันไปครับเรียบร้อยโดนกูแตกครับยังไงก็แตกเนี่ยสกิลส์อะไรวะสกิลเอ็กซ์เออไอ,อ,อ,อเชี่ยกูล,ลืมเขาพูดเออสกิลเอ็กหมัดสายฟ้าต่อเนี่ยได้อีกสามกับสามครับเรียบร้อยอันนี้ผมก็ย้ายเซิร์ฟมานะเจอเจอคนยืนอยู่อย่างนั้นก็เสร็จกูครับคนหิวหิวอ่ะเออคลิปนี้ผมนี่ค่อนข้างจะแบบหิวข้าวหัวหน้าดูเลยเจอใครเปิดหมดอะ่ะไอเชี่ยจะว่าเรือนก็ได้นะได้แบบนี้ก็ก็ เสร็จกูครับแค่นั้นแหละยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยได้เจ็ดพันเด็กก็ก็ยังได้อ่ะเอออันนี้ผมมาเปิดพระนะเนี่ยเดินวิ่งวิ่งหาคนอื่นอยู่เนี่ยเห็นพระแม่งร่วงลงมาจากฟ้าไ,ได้ยังไงไม่รู้เออก็เปิดมันเลยครับสกิลเอ็กอะไรวะเอ,อ้ยสกิลซีมัดสายฟ้าสกิลเอ็กหมุดโมจิแล้วก็สกิลวีคดโมจิครับไอ้เหี้ยแต่พระแม่งแม่งเล่นสายผลนะโคตรแรงอ่ะดูดิโอ้โหไอ,อ้เหี้ยเจ็บแทนกูไม่ได้เล่นอยู่ตอนนี้ยกูมานั่งภาคเฉยกูยังเจ็บแทนเลยเออทำไมวะนั่นแหละ แล้วผมกับพากาลังไล่กันอยู่ดีๆอะ่ะดูๆๆคอยดูนะผมสกิลไปปุ๊บเออกําลังจะต่อยครับนม่ใส่สกิลไปละไอ้เฮี้ยน้ําแข็งมาจากไหนไเฮีย้ยเอ้ยเนี่ยแล้วดูพาแม่งจะแตกแล้วผมต้องได้ใช่ไหมเนี่ยเออดูเลือดดูเลือดผมนะไอ้จริงสกิลผมนํานะสําหรับพาเนะี่ยเออผมก็คิดว่าผมได้แล้วแล้วรอดูความโง่ของผมนะดูคือผมจะบอกว่า การตีกับพายเนี่ยถ้ามึงสกิลชา้ากว่านิดเดียวแล้วมึงโดนพะส่วนนี่คือมึงตายดูแบบนี้ดูช็อตกูสกิลชา้านิดเดียวไปตีกูกลางอากาศเลยเฮียเสียค่าหัวเลยโอ้ช็อตนี้ผมไม่ทันได้สังเกตนะโดนโมจิเปิดก่อนเนี่ยเออโดนก่อนผมก็พยายามหาทางหลุดอ่ะใช้พยายามพยายามใช้สกิลเอ็กหลุดอ่ะเออสรุปใช้สกิลโดนสองสกิลเลยผมผมคิดว่าผมจะส่วนได้นะคือเขาคข่าแบบมีลูกเล่นเลยอ่ะเออนั่นแหละผมก็พยายามตามเขาอ่ะอันนี้กิ้งไปทำไมก็ไม่รู้ พยายามตามเขาเนี่ยแล้วแบบไอ้เฮียเขาเชิงโคตรหนาบอกตรงๆอะคือผมแบบเพิ่งหัดเล่นโมจิองนั้นแหละแล้วดูเขาดิโอ้โหรู้เหมือนอย่างเงรู้ว่ากูจะไปทางไหนอะไอ้เฮียเนี่ยแล้วดูโจนมาอีกโอ้โหมัดก็ดฮิวแมนด้ะผมก็พยายามพยายามสวนนะเออมันก็แบบเนี่ยมันพอมีจอดสวนอยู่เนี่ยผมจะสวนเนี่ยดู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 ผมลากเข้ามาใกล้ปุ๊บจับแดกครับอ่ะไอ้เฮียไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยไอ้เฮียผมว่าแม่งเขาเปิดหาคิสังเกตชัวร์เลย แล้วแบบเขาน่าจะเป็นอนะ่ะเออเปิดถูเวลาเกินแล้วตอนนี้ผมก็พยายามไล่เขาเนี่ยเออสกิลไปโดนเนี่ยไอ้เชี้ยหายไปไหนอ๋อไม่ขึ้นอากาศไม่ใช่ดิไอ้เฮี้ยแม่งหายไปไหนไม่รู้อ่ะน่าจะขึ้นฟ้ามาั้งผมก็เลยหนีมาหลบก่อนเนีย่ยแล้วดูคนแม่งมาเต็มเลยผมก็พยายามมาหลบนะเออหาที่หลบแล้วรอดูไอ้เฮี้ยอย่างไก่จาสแกเกมผีอ่ะผมก็ดักหลบหาเขาอยู่อ่ะคอยดูนะคอยดูปั้งเอา้า ไอ้เฮียยังกับฟ้าผ่าลงหัวเลยอยู่ดีๆแม่งมาจากไหนไม่รู้อะผมไอ้เฮียงงแดกเลยตอนนั้นอะกูโดนไดไงวะเออเดเชิงเขาหนาจริงแต่ว่ามันไอ้คนที่มาเปรี้ยงใส่หัวผมเนี้ยไม่ใช่มัดใส่ฟ้าผมว่าไม่ใช่คนที่ผมตีด้วยตอนแรกอะเออไอ้เฮียแต่กูตกใจหมดตอนนั้นอะไอ้เฮียนู้ยก็ใส่ฟ้าผ่าลงหัว อันนี้ผมเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งมาลีนะพอกับพอย้ายมาโลกสองเนะี่ยเพราะคิดว่าโลกสองมันดูกว้างกว่าแล้วไม่ต้องถามเหตุผลที่ผมย้ายมาฝั่งมาลีคือความรู้สึกส่วนตัวนะเว้ยผมรู้สึกว่าสีเวลาล่าได้ของฝั่งมาลีมันเป็นสีฟ้าเป็นตัวหนังสืออ่ะเลขอ่ะเรารู้สึกว่ามันสวยสวยไม่มีใครคิดแบบกูปะวะเออเนี่ยดูดิคนเขายืนเฉยผมยังมาเปิดเลยแค่โคตรหิวอะ่ะเออไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเมนดากก่ากูนะว่ากูเลือกเนะี่ยเขายืนอยู่ของเขาดีอ่ะเนี่ยดูดูด,ดน้ำแข็งมันก็จ้องจะเล่นผมอย่่่่าางเเเดดดดียวยวววววลลลสสสไไไ์มมมแแตผผผกก็็น็นนน้้้ปจ นั่นแหละเนี่ยใส่ไปปุ๊บแต่ว่าสกิลผมมาไม่ครบเนี่ยก็เลยใส่เขาได้ไม่หมดก็เลยใส่เขาได้ไม่เต็มคอมโบเนี่ยผมก็ยิงสกิลต่อไปเพราะว่าสกิลอื่นยังไม่มาเนี่ยโดนพอดีครับแต่ว่ามันโอ้โหเอ้เอาจัริงนะไม่เพิ่มมาอีกสกิลหนึ่งเ่ผมมันตายแนละ้วเนี่ยผมก็ต้องไล่มันต่อนิดเดียวดูดิสีมังสวยเว้ยคนรู้สึกส่วนตัวนะเว้ยผมว่าผมหล่อนไปเองหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ก็ได้มาอีกบ่นเนี่ยเสียเ,ยเยนิดเดียวครับคลิปนี้เสียประมาณสองรอบมนะั้งเออแต่ว่าได้อิ่มๆเลย อันนี้ผมก็ไปท้าตีคนในคาเฟ่นนะคือแบบเลือดเลือดพ่อมันร้อนนะครับน้องก็ไปหาไลต่ตีหาท้าตีคนในคาเฟ่อเออไปชวนเขา p v p นั่นแหละมันก็จะมีคนนึงวิ่งออกมาเองนั่นแหละเออไปพิมพอย่างนั้นนะ่ะเนี่ยเนี่ยมีคนนึงเหยื่อ,อรายแรกวิ่งออกมาแล้วไม่รู้ว่าเขาได้ตอบรับ PVP กูรอเป่าแต่กูก็ใส่ก่อนเลยครับเออถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตอบรับไม่เห็นคลิปนี้ก็ขอโทษน,นะครับไม่ได้ตั้งใจคือเลือดมันร้อน,นครับเห็นผมไปท้าแล้ววิ่งออกมาอย่างเงี้ย นั่นแหละเออผมก็เปิดไปใส่รู้สกิลเลยเฮ้ยแต่เขาไม่ถึกนะเว้ยเนี่ยเขายังรอดเนี่ยใส่ไปเต็มสกิลละนั่นแหละผมก็ไล่ต่อครับมันจริงๆมันไล่ไม่นานหรอกนะถ้าเป็นแบบเนี้ยเออน่าจะไล่ได้ง่ายๆอยู่มั้งนั่นแหละผมก็ไล่ไปใส่รู้สกิลเลยกใส่สกิลกีตาร์ใส่อะไรไปหมดเลยเนี่ยเออไอ้เชียแล้วดูกริ้งไปอุ้ยเย้เกือบโดนแล้วโอ้โห ตอนนั้นแบบคันมือมากอะเออเนี่ยแล้วดูเขาใส่ดีแล้วผมวิ่งเข้าไปไนเ,นเนี่ยเซนดีไงยอกไอ้เหียผมพูดเล่นอวยตัวเองเนี่ยก็หมัดไล่ไปนี่ก็ว่าไปอีกเออเขาโดดขึ้นฟ้าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเออก็รอครับรอเขาลงมาหาโอกาสดิ่งเขาลงฟ้าครับนั่นแหละก็มายืนรอตรงนี้เลยหาจังหวะดีๆชกดสกิลซีดึงเขาลง แต่ผมว่าผมน่าจะมาพลาดตรงนี้แหละโดนถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กดสกิลซีคิงมาเนี่ยถ้าเขาทำคอมโบวันช็อตไปนะผมอาจจะแตกเลยก็ได้ช็อตเนี้ยเออไม่น่ารอดหรอกขนาดนเนี้ยเนี่ยผมก็ได้มาอีกหมื่นหนึ่งอิ่มๆครับอันนี้ก็เข้าไปคาเฟ่ครับท็อปวัน PVP คือโคตรห้าวตีนะครับท็อป 1, วันคนนี้สามจุดห้านะผมสามล้านเออก็ไปท้าเขาตีแล้วไม่รู้ว่าเขาตอบรับหรือเปล่าเนี่ยเออผมก็ไปยืนรอเขาแล้วเขาวิ่งออกไปนะผมก็วิ่งตามเขาไปเลย ตามออกไปอย่างเร็วครับหิวข้าหัวครับนั่นแหละก็แค่นั้นเลยเห็นเขาวิ่งออกไปครับเห็นเป็นพารเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยสามจุดห้าแล้วผมแบบความคิดในหัวกูตอนนั้นเลยคือแบบไอ้เยอยเอ้เอพายกันเหรอวันๆผมต้องเจอแต่พารเนี่ยคือพารมันแม่งถึกเว้ยแล้วผมก็เออขึ้นชื่อว่าพาเนาะแม่งกันทั้งน้ํากันทั้งอะไรโคตรถึกอะ่ะผมก็คิดอยู่ว่ารียบเขาจะจบตอนไหน,นแต่กูก็คิดได้เท่านั้นเลยครับมีกําลังหนีเขาไปเรื่อยๆอยู่ดีดแม่งเอ้ยโอ้โหคิดแล้วแม่งแค้นว่ะ ค้างเว้แล้วแม่งขึ้นผมก็นึกว่าเน็ตหลุดเไยแต่ม่แม่งขึ้นเออเลสองเจ็ดมไหมผมก็เอาไอ้เชี่ยใครแม่งล็อกซ้อนกลัวเนี่ยผมก็โอ้ยไม่่คิดแล้วเซ็งว่ะโอ้ยก็ล่าสุดโดนล็อกซ้อนไปละตอนนี้ก็ยังกูไม่้เลยก็ช่างแม่งเงิ้กูสร้างรหัสใหม่เล่นนะครับคนดูใครอยากดูไลฟ์ผมมาดูจิกตอ